ชาย
โอ้ยอันตรายนะ
วันหนึ่งโดนสองคนเลย
ดีแล้ว เมื่อก่อนผมก็ปั่นอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มไอ้เนี่ยกลุ่มบางแสนสองเนี่ยผมเลิกปั่นแล้ววันนี้ ออกกำลังกายเล่นเวทอยู่เนี่ย พวกก็อยู่นะแก่อายุ60นะรุ่นผมอ่ะ
โอ้ยเนาเลย
ฝา นาวรู้จักกันหรือเปล่ารู้จัก
ไอ้เนา ลูกตะเวียนน่ะ
เออ
ตัวเชษไอ้ฝันมาก่อนนั่นปั่นกันอยู่
ใช่ใช่ผมก็ปั่นเขาอยู่
พวกออกทะเลเขาเลิกปั่นแล้ว
เลิกปั่นขี้เกียจแล้วนั่งคุยมากกว่าทั้งกินเหล้ากันกินเหล้าบ้านนู้น
เพราะมัน เวลามันออกทะเลแล้วมันก็ไม่มีเวลา ความเหนื่อยแล้วมันก็ไม่อยากปั่นแล้ว
ใช่ใช่
เนี่ยอ๋อนี่เขามาออกแล้วตอนแรกมาเอาถ้าหลุดเลยตรงเนี้ย
ดีแล้ว โอเค จักรยานให้ผ่านอยู่แล้วนะ
จักรยานผ่านได้
มอเตอร์ไซค์ใครจะมานั่งแบกกันนะ
ถ้ามันมาคนเดียวมันไม่มีปัญญา แต่มันเขย่าหลุดเลยอันเนี้ย
ไม่ป้าถ้าเกิดมาปั่นข้างในนี่เขาโดนเขาจับนะเขาเรียกค่าปรับนะ
เขาห้ามไม่ให้วิ่งมาวิ่งอ่ะ
ปรับคนละ100 อะไม่งั้นอยากปั่น100
ทำไมว่ามงมาเหรอ
ป้าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในคลอง รู้จักหรือเปล่าอ่ะป๋าเหรอว่า